ถ้าท่านจะรับไปเพื่อช่วยประเทศเนี่ยผมอยากฝากว่า ผมขอให้ท่าน บรรจุพยาบาล เราถูกกพฟรีดกำลังพลเนี่ยผมว่าเป็น10 ปีแล้วทำให้เราเสียแรงงานดีๆออกจากระบบ ทำยังไงจะให้คนไทยสุขภาพดี แล้วก็ go on ต่อเศรษฐกิจดีแล้วก็มั่งคั่งผ่าน Medical Hub ผ่าน Public Policy ผมอยากให้คนที่จะเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีต่อไปหรือรัฐมนตรีกระทรวงสำคัญเนี่ย เห็นความสำคัญกับ Health Policy นะครับคือนโยบายด้านสุขภาพที่เป็นจริง ไม่หวือหวาชั่วข้ามคืนแต่ว่ามีความยั่งยืน และอยู่ได้อีก 20 ปีต่อไป
เรื่องของ Medical Hub ในประเทศไทยเนี่ยค่ะสิ่งสำคัญเลยคือเรื่องของทรัพยากร
ใช่
ทั้งพยาบาลทั้งคุณหมอและคนที่เกี่ยวข้องต่างๆนะคะสหวิชาสหการแพทย์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง
บุคลากร
เรื่องนี้เนี่ยคุณหมอธนาทิพย์สุภประดิษฐ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปเนี่ยได้พูดไว้น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ เขาก็บอกว่าเราอยากให้คนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะให้ความสำคัญกับนโยบายสุขภาพแล้วก็ทำให้เกิดความมั่งคั่งแบบยั่งยืนไม่ใช่นโยบายแบบชั่วข้ามคืนคือประกาศปุ๊บก็หายไป
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องแก้กันไปทางระบบด้วยจะเป็นได้อากาศก็ต้องดีสุขภาพประชาชนก็ต้องดีขณะเดียวกันอีกหนึ่งปัจจัยที่คุณหมอธนาทิพย์ได้พูดไว้นั่นก็คือเรื่องของทรัพยากรบุคคล
ใช่ระยะยาวด้วย ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะคุณหมอแล้วก็พยาบาลนะคะ
ผมอยากฝาก อนาคต ประเทศไทย สำหรับ policy maker ต่อไปให้ทำอยู่ 2-3 เรื่องนะครับ ผมใช้คำว่าเพื่อความยั่งยืนต้องมี capacity building นะฮะ capacity building ก็คือ เพิ่ม ฐานราก infrastructure ฐานรากของเราคืออะไร ก็คือคนนะฮะ ไอ้ healthcare มันเป็นเราเรียกว่า labor intensive มันใช้คนเยอะนะฮะแต่สิ่งที่ผมอยากจะฝากก็คือในส่วนที่เกี่ยวข้องนะฮะอย่างเช่นพยาบาลเราขยาย โรงพยาบาลไม่ได้เพราะเราขาดพยาบาลนะครับ พยาบาลเนี่ยเป็นกำลังหลักเพราะชื่อคือโรงพยาบาลนะครับ ถามว่ามันหายไปไหนเพราะว่าถ้าแต่ก่อน30 ปีที่แล้วอาชีพพยาบาลเป็นอาชีพที่ ดีอันดับหนึ่งนะฮะคือเป็น top of mind ปัจจุบันเทรนด์ตอนนี้ลดลง ลดลงด้วยเพราะว่า generation Gen Y Gen Z ไม่อยากทำงานบริการ และเป็นงานบริการที่ใช้วิชาการชั้นสูงด้วยอันนี้ที่หนึ่งทั้งที่รายได้ดีนะครับ อันที่สองซึ่งผมคิดว่าภาคการเมืองเนี่ย ถ้าท่านจะรับไปเพื่อช่วยประเทศเนี่ยผมอยากฝากว่า ผมขอให้ท่าน บรรจุพยาบาลนะเราถูกกพฟรีดกำลังพลเนี่ยผมว่าเป็น10 ปีแล้วทำให้เราเสียแรงงานดีๆออกจากระบบนะฮะ ผมคิดว่า key message คือต้อง keep คนดีๆให้อยู่ในระบบด้วยระบบตอบแทนนะฮะพยาบาลต้องการอยู่ในระบบราชการ นะครับ policy สุดท้ายเนี่ย จะเป็นยังไงนะขวามือสุดอันนี้ต้องฝาก session ต่อไป คือฝ่ายการเมือง ซึ่งผมอยากที่จะ สืบสานปณิธานของ อาจารย์ปู่ของผมอาจารย์ย่าของผมที่ก่อตั้งกลุ่มธนบุรีขึ้นมา คือ ทำยังไงจะให้คนไทยสุขภาพดีแล้วก็ go on ต่อเศรษฐกิจดีแล้วก็มั่งคั่งผ่าน Medical Hub ผ่าน Public Policy ผมอยากให้คนที่จะเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีต่อไปหรือรัฐมนตรีกระทรวงสำคัญสำคัญเนี่ย เห็นความสำคัญกับ Health Policy นะครับคือนโยบายด้านสุขภาพที่เป็นจริง ไม่หวือหวาชั่วข้ามคืนแต่ว่ามีความยั่งยืน และอยู่ได้อีก20 ปีต่อไป